สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดถึงทุกทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาถ่าย แปลงฟักทองนะครับให้ท่านผู้ ชมได้ดูกันนะครับ ช่องหมอลำเทิงนะครับ ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม และก็อย่าลืมกดระฆังด้วยนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาท่านผู้ชมก็จะได้ดู นะครับจะแจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ช่วงนี้ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับอันนี้ปลูกใหม่ครับประมาณอาทิตย์เดียว มีอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งนะครับ มีหมามาเห่าด้วย เจ้าของเขากำลัง มามาเอาฝุ่น มาเอาเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกปุ๋ยปุ๋ยคอกขี้ไก่นะครับ แต่ภาคอีสานเขาเรียกฝุ่น ขี้ฝุ่นนะครับ เป็นขี้ เป็ดขี้ไก่ เรียกกันว่า เรียกกันว่า ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่นะครับเอามา ใส่บักอือใส่บักแตง เอามาใส่ฟักทองนะครับ เอา ตอนแรกว่าจะจะมาเอาเห็นผมถ่ายคลิปอยู่เขาก็เลยวิ่งไปก่อน อันนี้ปลูกประมาณอาทิตย์ อาทิตย์เศษๆนะครับ อันนี้ปลูกเยอะนะครับปลูกเยอะจริงๆ ประมาณประมาณอยู่ประมาณสามสี่ไร่ แต่ก่อนผมเคยมาถ่ายให้ผู้ ชมได้ดูนะครับแต่ก่อน ท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นแต่แปลงแปลงเปล่า แต่สำหรับวันนี้ เห็นเป็นต้นขึ้นมานี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูของผู้ช่วย ไปดูของผู้ช่วยนะครับ อันนี้อันนี้ต้นมันยังไม่สวยต้นมันยังไม่สูง เถามันยังไม่ออกนะครับยังเป็นต้น ยังเป็นต้นตั้งอยู่ ของท่านผู้ช่วยก็มีขึ้นมาแล้วประมาณ กำลังมีเถานะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านผมเขาเรียก กำลังลมเครือ เครือมันกำลังออกนะครับ อาจจะถ้าถ้าถ้าจะพูดเป็นภาษา รวมๆภาษาภาคกลาง นี่มันจะโผล่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย เถามันกำลังยื่นออกไป แบบนี้ อันนี้ปลูก ประมาณสองอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูของท่านผู้ช่วย ของผู้ช่วยเขาก็ไม่ไกลนะ นี่ เพราะว่า ที่เขาติดกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู เอาวัวมากินหญ้าด้วย นี่ พอดีเขาเห็นผม เขาเห็นผมออกมาจากจากที่ถ่ายเขาก็เลย เขาก็เลยวิ่งรถกลับมาตอนแรกเขาว่าจะมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะมาถ่ายของท่านผู้ช่วยให้ดูนะครับ เดี๋ยวหลังจากหลังจากถ่ายตัวนี้เสร็จผมจะไป ถ่ายตรงตรงที่มันมีลูก ของผู้ช่วยเหมือนกัน อันนี้ เถามันกำลังยืดนะครับแต่มีน้ำ แต่มันมีน้ำนะเพราะฝนตกไม่หยุด อันนี้ของผู้ช่วย มันเป็นแปลงติดกันท่านผู้ชมดู ข้ามคนา แป๊บเดียวเนี่ยก็ก็ ไปโผล่แปลงนั้น ข้ามคนามาก็มาโผล่แปลงนี้ อันนี้มัน มันเขาเรียกว่าเป็น เป็นไร่ อ่าฟักทองไอ้ของผู้ช่วยก็ไม่ไม่ไม่น้อยนะ อันนี้ประมาณสองไร่ สองไร่เศษๆนะครับ เดี๋ยวถ่ายสูงๆให้ท่านผู้ชมได้ดู อันนี้มัน มันก็เดินยากนะ เพราะว่ามันมีน้ำ ดินมันก็เหลวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย หลบไปก่อน โอ้ยมีกิ่งไม้ ท่านผู้ชม อันนี้อันนี้ ดู ดูนะครับสวยงามนะครับ ฝนตกมาประมาณอาทิตย์เศษๆวันนี้ มีแสงแดดออก แดดกำลังออกมา ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นไร่เขาเรียกว่าไร่ฟักทอง ไร่ฟักทอง ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านผมเขาเรียก ให้บักอื้อ บักอื้อก็คือฟักทองนะครับ ฟักทอง ก็ก็คือบักอื้อ เป็นภาษาบ้านผมนะครับ เนี่ย เถามันกำลังยื่นออก เถากำลังยื่นออกกำลังสวยงามนะครับอีกประมาณเดือนหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่งก็ ติดลูกแล้ว อันนี้ประมาณไม่ไม่ไม่เกินสิบวัน ท่านผู้ชมก็จะเห็นดอกมันโผล่ออกมา ท่านผู้ชมก็จะเห็นดอกมันโผล่ออกมา เขาเรียกว่าดอก อดอกดอกล่อแมลง อ่ามันจะมีดอกสีเหลืองโผล่ออกมา ขั้นแรกเขาก็ต้องเก็บดอกไปขาย ขายดอกมันก่อนนะครับขายเป็นเป็นกำ ทำเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัดเอาไปขายตลาดคนเขาก็ซื้อไป ทำกับข้าวกัน
ไล่สดบ่ไล่สดเลยบ่
เนี่ย เขาขี่รถผ่าน เขาเขาถามไล่สดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะพาท่านผู้ชมไปดูอีก ไร่ที่มี ไร่ที่มีลูกนะครับที่มีลูกที่สวย นะครับ ครับตอนนี้ก็ดูต่อกันเลยนะครับให้มันต่อเนื่องกันเลย เพราะว่าตอนนี้มาถึง โอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนนะครับ ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพราะว่าผมปรับ อ่า ขาจับกล้อง มาถึงแล้ว อันนี้เป็นลูกแล้ว ลูกมันติดแล้วเนี่ย นี่ดูดูเห็นไหม นี่ดู ท่านผู้ชมดู อันนี้ลูกมัน อันนี้มันไม่ใช่สวนเดียวกันนะมันคนละสวน แต่ตรงนี้ มันเป็นของผู้ช่วย ลูกมีเยอะครับ ลูกมันมีเยอะมีลูกโตๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาจะเอามาให้ดู นี่นี่นี่ลูกมัน นี่ลูกมัน นี่จะเปิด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 ใบให้ดู ดูใกล้ๆอันนี้สองลูกติดกัน นี่นะครับ มีเยอะ อันนี้ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ มีพ่อค้าเขามาติดต่อนะครับ เขามาติดต่อเขามาขอซื้อ เขามาขอซื้อกิโลละสิบแปดบาทนะครับที่สวน แต่ผมไม่รู้ว่าเวลาเข้าไปส่งเขาไปขายเขาไปขายเท่าไหร่ นะครับแต่ที่สวน เห็นเขาคุยกันเมื่อวานนี้เองนะครับ กิโลละสิบแปดบาทซื้อหมด พูดเป็นภาษาแบบ แบบละเอียดละเอียดหน่อยเขาบอก อ่าไม่ไม่คัด เก็บเก็บหมด ชั่งหมด เอ่อถ้าเป็นพูดกันแบบภาษาไม่ไม่สุภาพหน่อยเหมือนทุกทีเขาจะบอกว่า เอาลูก สวยๆงามๆมามาชั่งดูแล้วก็มีมีขี้นะครับ มีขี้มันคือคือลูกมันไม่สวยเนี่ยเขาเขาจะเอามา ขายกิโลละไม่แพงอย่างนี้นะครับอันนี้อันนี้เขา เขาซื้อกันกิโลละสิบแปดบาทคือสิบแปดบาทเนี่ย เขาเขาซื้อหมดเลยนะครับเขาซื้อหมดเลยไม่ไม่คัดลูกสวยลูกไม่สวยเพราะว่า เอ่อมันเป็นฟักทองต้นปี ทำยากนะครับ ทำยากนะครับเพราะว่าฝนมันตกบ่อยฝนตกชุกมาก อันนี้ลูกลูกมันเยอะนะครับคือเรา เรามองไม่เห็นเพราะว่า ใบมัน อ่าใบมัน สูงเกินไป มันก็มีเยอะโอ้ย เอ่อไอ กล้องผมมันไอเนี่ยนะ ผมปรับปรับอันนี้ไม่ไม่ถูกนะครับ ปรับขา จับกล้องมันไม่ถูก เวลาผมกระดุกกระดิกไงมันก็จะ พัดเหวี่ยงพัดเหวี่ยงอย่างนี้นะเห็นไหมเห็นไหม ก็ต้องขอประทานอภัยพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า กล้องผมมันมันปรับยังไม่ถูกอยู่นะครับ นี่ ท่านผู้ชมดู ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมจะไม่ อ่า นี่ นี่นี่นี่ลูกมันนะครับเดี๋ยวเปิดเปิดลูกให้ดูอีกนี่ นี่ นี่ลูก ลูกใหญ่ๆนะครับลูกใหญ่ๆ ให้ลูกออกเป็นสีทองเลยนี่ ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานถ้าพูดเป็นภาษาบ้านผมเขาจะบอกว่า อ่า อะไรนะ ไอ้ฟักทองคางคกเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าบักบักอื้อบักอื้อขี่ขั้นขากหรือบักอื้อข้างคกนะครับ โอ้ย ไม่รู้มันเป็นอะไร สงสัยถ่านจะหมด สงสัยว่าถ่านมันจะหมดนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะปิดผมจะปิดไอ้ ขาจับกล้องก่อน ผมจะปิดขาจับกล้องก่อนเพราะว่า รู้สึกว่ามัน มันมันมันไม่รู้มันเป็นอะไร ครับ นี่ ปิดขาจับกล้องแล้ว เป็นยังไงก็ช่างมัน นะครับนี่ ให้ท่านได้ดู ได้ดูฟักทองสวยๆนะครับ แล้วก็ออกจากฟักทองแล้วนะครับ ไม่อยากให้ท่านผู้ชมได้เสียโอกาส มันก็จะมีไร่ แตงไทยอีกอยู่ ไร่แตงไทยนี่ประมาณห้าไร่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูพาท่านผู้ชมได้มาดูกันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับ อันนี้อันนี้เป็น มันอยู่คนละฝั่งนะครับ ถนน อันนี้ก็เยอะนะครับประมาณประมาณไร่เศษๆนี่นะประมาณไร่เศษๆตัวนี้ ไกลโน่น ไปไกลๆโน่น อ่ะทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู จะพาท่านผู้ชมมาดูเอ่อ ไร่แตงไทยนะครับมันเป็นไร่แตงไทยเป็นเจ้าเดียวกันของผู้ช่วย อันนี้เป็นถนนนะครับเป็นถนน เป็นถนนวิ่งมา จาก ถนนดำหนองเงินห้อยนากระแซง ถ้าไปฝั่งนี้ก็จะไป อ่าเขาเรียกว่าเอ่ออะไรนะฝาย จะไปฝายหนองเงินห้อยนากระแซงเหมือนกันแต่แต่ตัวนี้จะเป็นลูกลัง นี่ท่านผู้ชมดู ให้ท่านผู้ชมดู อันนี้เป็นไร่แตงไทยนะครับ ไร่แตงไทยแต่ถ้าเป็นภาษาบ้านผมเขาเรียกกัน ภาษาอีสานบ้านผมเขาเรียกว่า บักแตงจริง เขาเรียกว่าบักแตงจริง อันนี้กำลังกำลังเป็นดอก จะติดลูกแล้วนะครับอันนี้ อันนี้เป็นดอก ดอกล่อแมลง แมลงกำลังมา มีแมลงเข้ามาบินผ่าน บินผ่าน แมลงมา จับ ดอกตัวเมียจับดอกตัวผู้จับดอกตัวผู้แล้วก็จับดอกตัวเมีย เรียกว่าผสมพันธุ์ให้มัน โดย ใช้แมลงเป็น พาหนะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะพาท่านผู้ชมดู เดินเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวไปเหยียบยอดของเขาเดี๋ยวเขาก็จะว่าเอา ก็พยายาม จะก้าวขาให้มันพ้นๆนะครับ อันนี้ประมาณห้าไร่นะครับ นี่เป็น ของวิถี ชีวิตของ ชาวอีสาน ชาวอุบลนะครับ ถ้า ถ้าจะพูดอีกแบบหนึ่งก็ ลูกอีสาน ลูกอำเภอเดชครับพี่น้องหากิน แบบบ้านๆคือปลูก บักพริกบักเขือปลูกบักแตงปลูกฟักทอง เอ่อปลูกเพื่อทำเป็นการเกษตรออกขายนะครับ อันนี้เยอะนะครับ เอ่อเก็บ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณหกล้อแหละ ประมาณแปดเจ็ดแปดตันนะครับประมาณเจ็ดตันแปดตัน เนี่ยเขาทำทุกปี เออทำเคยได้ก็ ถึงเวลาทำก็อยากทำอีกนะครับ นี่แหละครับคือ อ่า พื้นบ้านอีสานบ้านผมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี เอออำเภอเดชบ้านหนองเงินหอยตำบลนากระแซง อ่ะ ให้ท่านผู้ชมดูคลิปมาก็ยาวพอประมาณนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมช่องหมอลำเทิงนะครับ ท่านผู้ชมดู เมื่อไรก็เปิดเข้ามาได้เลยนะครับหมอลำเทิงนะครับ ดู เรื่องสนุกสนุกมีหลายอย่างนะครับ ก่อนจากกันก็ให้พี่น้อง จงโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ